ยายวันนี้ขายอะไรคะ
ไอ้เนี่ยขายส้มตำกับขายหวานนี่แหละดูตามนี้ได้เลยเนี่ย
อ๋อ มีส้มตำแล้วก็มีอะไรคะ มีปลาทอด มีเต่าทอดเหรอคะ
ไม่ใช่นี่มันขนมปัง
อ๋อ มีขนมปังด้วยเหรอ
เนี่ยมีคนสั่งไว้เราบัตรคิวที่ 6
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้ส้มตำเลยคะเนี่ย แครอทเหรอคะ
ส้มตำแครอทไม่รู้จะใส่อะไรอีกไปเลยยายก็ไม่รู้เนี่ยแกหิ้วยายจริงนะ
แล้วยายมีปลาร้าไหมคะ
ก็มีนะ แต่ว่าปลาร้ายายก็อยู่ตรงนั้น
อ๋อ
อยู่ในแทงนี้เอง
โอเค โอเค
ยายเปิดตั้งแต่เช้า ยันเย็นฝนยันตก อย่าเพิ่งไปนะอาจารย์เออเนี่ยยายก็ขายมาตั้งเหนื่อยแล้ว ได้กำไรมาเท่านี้เดี๋ยวยายเก็บไว้ให้โล
อุ้ยรวยแล้วนะคะยายแค่นี้ก็เยอะแล้ว
แต่ว่ายายเขาสั่งต่อยายจะขายต่อไปเรื่อยๆยันเย็นยันเย็นนี่แหละเพราะให้ยายได้กำไรมั่ง
โอเค ถ้านั้นเดี๋ยวไปนั่งรอก่อนนะคะ คุณยาย
โอเค อัดคลิปไว้ก่อนนะอย่าเพิ่ง stop
โอเค
โอเค ถ้าเสร็จแล้วเรายายเรียก
จ้า
มาเอาแล้วก็มาเอายายตามให้เขาก่อน
โอเค เอาแซ่บๆนะคะ คุณยาย
เออแซ่บอยู่แล้วเนี่ยนะยายอ่ะ
โอเคค่ะยาย